ใครที่คิดว่าพี่เกลือเนี่ยก็กระทืบไลค์เลย แต่คงไม่ได้กระทืบไลค์คลิปเนี่ยเพราะพี่ไม่เกลือไงน้องๆ <laughs> 3ตัวขึ้นไป ผมว่า3ตัว ครูเอลซัน เฮ้อหน้าไม่ ระเบิดหน้าไม่ มาเฮ้ย เอสอา ตัวที่2เซลดิสอ๋อไม่ใช่ตินเป็ด <laughs> กาชามันคือระบบที่ผ่านไปไวเสมอ คือต้องมาแล้วนะอยากได้ยอดวิวเปล่าอยากได้ยอดวิวต้องมาแล้ว มา ตัวแรกเอสนา เฮ้ยไอ The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน ทุกคนได้ยินเสียงระฆังไหม วันนี้เทพกาชาจะจุติไง มันเลยต้องมีเสียงระฆังแบบดังสนั่น ให้รู้ว่าเทพมาแน่ เทพมือทอง
มึงดู
เอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม8บาท9บาทกันอีกเช่นเคย แล้วก็ในวันนี้เนี่ย แน่นอนนะอัปเดตแพทใหม่มาแน่นอนนะครับมันก็ต้องกาชาอยู่แล้วทุกคนเนี่ย <laughs> คือต้องกาชาอยู่แล้ว แล้วก็กาชาในวันเนี้ยมันก็คือตัว festival ของเผ่าอสูรนะเผ่าเทพอสูรกับราชาปีศาจเซลดิส <laughs> ร่างพ่อรักลูกนะวันนี้เราจะมาเปิด600เพชรกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าวันเนี้ยเราจะเกลือหรือเปล่า แต่ล่าสุด7บาทผมก็ไม่เกลือไหมมันก็เกลืออยู่นะ <laughs> ก็คือเจเฟเขาออกตูมสุดท้ายมันก็เกลืออยู่ แต่ว่าความเกลือเนี่ยมันคงไม่เกลือติดต่อกัน2คลิป ผมมั่นใจอย่างนั้น เพราะว่ายูกิแล้วก็เกลือไปแล้วใช่ไหม7บาทก็เกลือ มา7บาทอีกมันก็ไม่เกลือแน่นอน <laughs> บอกเลย มือพี่ระดับพระการวันนี้ ป้าไปดูตู้ fest กันนี่เลยเนี่ยเพิ่มอัศวินคนใหม่นะ Holy War Festival เนี่ยกับ The Ruler นะทรราชราชาเทพอสูรหรือว่าร่างพ่อรักลูกนะก็ไปสิงลูก <laughs> ไปสิงเซลดิสเนี่ยไอตัวราชาเทพอสูรตัวเนี่ยเห็นก็บอกว่าโกงกัน มันก็โกงจริงนั่นแหละ เป็นตัว sup ที่มี damage ได้ไม่นิดหน่อย <laughs> damage เยอะ ผมก็จะเปิดหาลุงเขากันนะ ลุงเทพอสูรไปดูอัตรา rate กันหน่อยสิอัตรา rate เนี่ยของตู้เนี่ยราชาเทพอสูรจะอยู่ที่ 0.25 นะ SNR อยู่ที่ 4% นะ แล้วตัวอื่นเนี่ยก็จะมีตีนเป็ดนะ มีเซลดิสเขียวนะ มีมาร์กาเร็ตมันก็เป็นเผ่า นางฟ้าก็มีนะไม่ใช่เผ่าเทพอสูรอย่างเดียวนะมีเผ่านางฟ้าด้วยแล้วก็มีโกเทอร์ฮาโลวีนด้วยนะของดีอยู่นะตู้เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าเกลือนะตู้เนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่มีบาแล็กนาล็อกเป็น passive ตัวตึงตัวเทพที่ผมชอบใช้บ่อยๆด้วยแล้วก็มีเซลดิสฟ้านะครับที่ดีนะไอ้นี่ก็ดีไอ้เด็กเวนตัวนี้ก็ดีนะเอาไปในช่องลิงก์ได้ เดียเน่ฮาโลวีน ตัวดีก็เยอะอยู่นะตู้เนี่ยมี นี่ด้วย <laughs> นี่นะครับดัดมืดนะของจริงมันก็โอเคของมันอยู่นะแถมตีนเป็ดมีอาวุธเทพด้วยก็เล่นได้ใน patch นี้อยู่โอเคทุกคนผมว่าตู้เนี่ยมันไม่ได้แย่เลยมันจะมีตัวแย่อยู่ไม่กี่ตัวแล้วก็ตัวดีอยู่ค่อนข้างเยอะใครที่อยากจะเริ่มต้น ID เนี่ยผมว่าตู้เนี้ยเล่นได้อยู่นะผู้เล่นใหม่นะแล้วก็ถ้าได้ตัวนี้อยู่สักประมาณแบบ ulti 3 ulti 4เนี่ยมันจะตึงมากมาเราจะมาเปิด600เพชรกันในวันนี้นะก็20ตูมนะเดี๋ยวมาดูกันว่า20ตูมเนี่ยไม่ถึงการันตีด้วยเพชรหมด <laughs> 20ตูมเนี่ยวะเนี่ยมันจะเป็นยังไงใครที่คิดว่าพี่เกลือเนี่ยก็กระทืบไลค์เลยแต่คงไม่ได้กระทืบไลค์คลิปเนี่ยเพราะพี่ไม่เกลือไงน้องๆ <laughs> โทษทีนะระดับผมแล้วมันไม่เกลือแน่นอนระดับแบบ Mheenoi Gamer ใครก็เกลือกันนะเกมอ่ะก็ไปกันเลยครับผมกับตูมเลขอัดเราจะไม่เนี่ยพูดมาซะเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวไม่อัดนี่คือหน้าจีน มาถึงก็มีหมู่ฮอกเลยไงแล้วก็ทองฟ้ามืดด้วยไง มาเด ต่อยมาเดครับ ไม่โดนต่อยด้วยไงลางมาแล้วนะลางดีมาแล้วไม่โดนต่อยด้วยผมว่ามาแน่มาแน่นอนตุ่มแรกมาเลยเปล่าแบบหล่อๆอ่ะดึงเลยเป็นสีทอง สีทองอย่างนี้ก็เสมอด้วยไงเสมอด้วยไงก็ UR UR ไม่มี UR ไม่มี SR ดิก็ skip เลยโอเค โอเคโปรยเกลือไปตูมที่2มาครับผมอุ้ยรอบนี้ skip แดงทุกคนมีลุ้นอยู่นะแปลงร่าง2ด้วยดาบเหล็กไง skip แดงดาบเหล็กไงดาบเหล็กไม่โดนต่อยด้วยมาแน่แน่รอบนี้มาจริงหรือเปล่า ตุ่มที่2ก็ออกเลยหรือเปล่ามีหมู่ฮอกแน่แต่หมู่ฮอกมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเพราะว่าหมู่ฮอกมันการันตี7บาท มายังไง เสมออีกแล้ว เสมออีกแล้วแล้วก็สีทองอีกแล้ว ไม่คิดจะเปลี่ยนสีให้หน่อยเหรอแย่ คือหมู่ฮอกออกตั้ง3ตัวเนี่ยไม่คิดจะเปลี่ยนสีให้หน่อยเลยมาตูมที่3ก็ไปดิครับผมขอมาก่อนตัวแรกยังไงเอาวะเอานะเมลิโอดุสเนี่ยมาตัวเดียวด้วยกระพริบตาโชว์ไป1 step ไม่โดนต่อย skip เลยแล้วกัน คือ3ตุ่มเราโปรยเกลือไปก่อนนะเซิร์ฟ warm มือก่อนคือใครจะออก SR ตั้งแต่แบบ1 ถึง 3 ตูมแรกอะมันจะไม่หนุกไงเราชอบความท้าทายใช่ไหมจานหมีแย้บอกว่าเดี๋ยวผมจัดให้มาตูมที่4ตูมที่4มืดนาน มืดนานไงกระพริบตาโชว์ไป1 step แล้วก็แปลงร่าง2อีกแล้วดาบเหล็กอีกแล้ว รอบนี้สะท้อนกลับไปได้ด้วยมาแน่ <laughs> ควงดาบเล่นด้วยมาแน่ มาแน่นอน สะท้อนกลับไปนี่คือจากการันตี SR 1ตัวนะ ดึงเลยเป็นสีทองด้วย อย่างนี้มีเปลี่ยนสี มีเปลี่ยนสีแล้วเลยโอ้โหเต็มเต็มพุงไปเลย มากี่ตัว ตัวหนึ่งเนี่ย มาตัวแรกก็เป็น SR เจลิโกนตัวที่2ตอนนี้ผมว่าผมจะข้ามไปก่อนผมว่าอยู่ประมาณตัวที่7ตัวที่8ไทซู ไทซูแล้วก็ไทซูอีกแล้ว <laughs> แชมเปี้ยนไทซูหัวล้อรัวๆไง ลุงทวีโกนนะครับลุงตู่มาอีกแล้วแล้วก็ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง <laughs> กอกิอุส ผมว่าอันนี้แหละนี่แหละครับผม มากาเลต <laughs> โอ้มากาเลต
ไอ้เหี้ยแค่
มากาเลตลูเชลไง ตัวละอย่างชอบเลย <laughs> ไอ้แก๊งนางฟ้าเนี่ยออกมาอีกแล้ว skip เลยเฮ้ยอย่างน้อยเอสนาก็มาตั้งแต่4ตูมแรกนะยังไม่เงียบเสมอไปยังมาอยู่มาร์กาเลตมัน ulti ตันหรือยังวะ <laughs> มัน ulti ตันแล้วแหละมั้งตูมที่5เนี่ยไปครับผม มีหมูไงเฮ้ยเอาว่ะดาวตกมา <laughs> ดาวตกมาดาวตกมาอย่างงี้การันตี7บาทต้องมี7บาทสักตัวหนึ่งผมว่า7บาทมานะขอดัดก็ได้อะขอดัดก็ได้แล้วก็ขอราชาปีศาจหน่อยขอร่างพ่อรักลูกหน่อยเซลดิส สะท้อนกลับไปได้ไงก็พุงทะลุไปดิ มากี่ตัว มาตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวที่2เนี่ยครับตัวแรกมาก็เป็น SR เซิร์ฟเซิร์ฟเกรียนโม แล้วก็ตัวที่2นี่แหละมาเฮ้ย โอ้โห โอ้โหเซลดิดล่าง <laughs> ต้องตกใจเมื่อกี้เสียงเข้มๆเซลดิดเป็นเซลดิดจริงๆเป็นเซลดิดล่างเนบูล่า <laughs> เนบิวล่าตึงๆไง <laughs> คนละตัว อะไรครับเนี่ยแต่ตัวนี้ติยังไม่ตันก็ได้อยู่มา skip เลย โอ้โหยังชอบเลย ดูแลอย่างชอบเลยเซลดิสล่างเซลดิสจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่โดนสิง ตูมที่6นะมีหมูฮอก มีหมูฮอกก็ skip ดีครับจังหวะนี้ หมูฮอกออกมา2ตัววะตูมที่7เลข7นำโชคโชคลาภโชคเลือดหรือเปล่าโชคดีนี่แหละไปบอม ตูมที่7มา skip แดงเอาหน่อยมีหมูด้วยท้องฟ้ามืดไงแต่ skip แดงมีหมูไง ดาบหักด้วยไงโอ้โดนต่อยเลข7นำโชค ไม่มีลุ้นเลยแหละคือต่อยปุ๊บจบเลย <laughs> ภาพตัดเลยมาตูมที่8ตูมที่8เฮ้ยรอบนี้มาตัวเดียวโดดๆไง skip แดงมาตัวเดียวโดดๆตัวเดียวโดดๆไม่โดนต่อยด้วยก็ skip เลยโอ้เอทาลาซ่า มาทุกตัวยกเว้น <laughs> ตัวบอสมาทุกตัวจริงเอทาลาซ่านะครับตัวนี้ก็โอเค เอาตัวนี้ขอตัวนี้ได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยเดอะรูเลอร์ทรราชราชาเทพอสูรตึงๆเซลดิสขอหน่อยป้าตูมที่9เนี่ย เอาหน่อย มีหมูไงมีหมูก็ skip ดีครับ300เลขผมว่ายังเงียบกิ๊บอยู่นะ <laughs> ยังเงียบกิ๊บอยู่มาตูมที่10แล้วเพื่อนอย่างรวดเร็วผ่านไปไวเสมอไงนะกาชามันคือระบบที่ผ่านไปไวเสมอ เอาหน่อยรอบนี้มา2ตัวขึ้นไป เอาหน่อย สะท้อนด้วย มา2ตัวขึ้นไป มีดาวตกแปลงร่าง3มีดาบเหล็กแล้วก็ skip แดงสะท้อนด้วย ผมว่า2ตัวขึ้นไปดึงเลยเป็นสีลุงด้วยก็เอาสะท้อนโชว์ที่พุงไปไง2ตัวขึ้นไปแน่นอนนะจังหวะนี้ขอ2ตัวเอ้ย3ตัวขอ3ตัวหน่อยเปลี่ยนสีเปล่า SR นะเปลี่ยนสีโชว์แล้วอาเดน ว่าไง SR เปลี่ยนสีหรือเปล่ามาเยอะขนาดนี้เจลิโกนไม่เปลี่ยนสีจริงเหรอ SR กีล่ามาเยอะขนาดนี้ไม่เปลี่ยนสีจริงเหรอ ยังไง SR ต่อเลยเดรฟอส <laughs> ไม่เปลี่ยนสีจริงอะสเลเดอร์ไม่ซ้ำเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยยังไม่เปลี่ยนสีอีกเหรอ <laughs> โดเกต แล้วก็ SR มาโอ้โห เบิ่มคือลือ <laughs> นมเต็มจอเลย เดียนแน่ฮาโลวีนนะทุกคน อย่างชอบ <laughs> เฮ้ยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เฮาเซอร์เรนเจอร์แล้วก็ SR ตัวที่สองเซลดิสอ๋อไม่ใช่ตีนเป็ด <laughs> ตีนเป็ด เมลิโอดุสตีนเป็ดไงโอ้โห <laughs> ดูถามจริง คือไม่มาจริงเหรอคือจะไม่มาจริงเหรอไม่เปลี่ยนสีด้วยนะ เอสนามา2ตัวแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เล่น <laughs> คือออกเฉียดไปเฉียดมานี่เละคือจะไม่ออกจริงเหรอทรราชเทพศูนย์ 6% เนี่ยคือ 6% นำโชคหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยออกหมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้พวกตัวเป้งๆออกหมดแล้วเหลือตัวที่จะเล่นการันตี SNR 6% ก็มาดิครับผม นอน น้องซาเนลี่ รู้สึกว่าตอนการันตี10ครั้งเนี่ยน้องช่วงหลังๆนี่น้องออกการันตีบ่อยมากอยู่นะตัวเนี้ยจำได้อยู่เนี่ย ตูมที่11เอาวะรอบนี้ก็มีป่าไงล่ะ <laughs> มาไงสะท้อนด้วย3ตัวหรือเปล่าตรงนี้มีป่าช่วยลูกด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาไงสคริปต์แดงด้วยสะท้อนกันไปได้นะถือดาบเหล็กแปลงร่าง3แถมมีป่า ตึงๆนะดาวตกด้วยสี่ลุงด้วยเอาดิ3ตัวขึ้นไป ผมว่า3ตัว3ตัวต้องมาแล้วป๋าเอาหน่อย นี่เป็นไงกำมัดแน่นๆครูเอลซัน เฮ้อหน้าไม่ ระเบิดหน้าไม่3ตัวขอ3ตัวหน่อย2ตัว มา SNR 2ตัวด้วยตัวแรกก็เป็น R ไปเลยไงก็เป็นจูโดครับตัวที่2 SNR ตัวแรกว่าไง มาโอ้โหอีกแล้ว มาก็เล่นลูเชลออกมาอีกแล้ว โอ้ไทซูนี่หัวเราะเลย กีล่าไม่มา3ตัวจริงเหรอเมื่อกี้คืออุตส่าห์แบบออกสวยๆเลยนะเลดเมื่อกี้มีทั้งป่าแปลงร่าง3สคริปต์แดงด้วยแถมสะท้อนด้วยอ่ะคือตึงอ่ะ แล้วก็ ยังไม่ถึงไง มามาส มันตัวเกือบสุดท้ายเลยปะ น่าจะเป็นตัวที่9นะตัวที่9ตัวที่10เลยนะเดรฟอส แล้วก็ มา โอ้โหอีกเลย <laughs> มาอีกแล้วเหรอเซลดิสคือเอาร่างพ่อมาหน่อยดิ <laughs> คืออยากเห็นหน้าพ่อเองอะเอามานี่หน่อยคือออกแต่เองเนี่ยแหละโอ้โห เนบิวล่าตึงๆ <laughs> เซลดิสร่างนี้อีกแล้วเหรอหรือคือออกตัวแบบนี้ด้วยนะ Holy War ก็ไม่ใช่อีกนะ <laughs> ปวดกระบาลว่ะตูมที่12ไป12ตูมเลยเนี่ยเพื่อนเริ่มมาแล้วอาการกระพริบตาตึงไหม กระพริบตาตึงๆยังไง ออกเยอะแยะน่ะ SSR น่ะออกตัวหน้าตู้บ้างที่มันยืนโชว์หล่ออยู่ตรงหน้าตู้นะออกหน่อยมาแต่รอบนี้คือกิ่งไม้เทพนะเนี่ย <laughs> กิ่งไม้เทพเนี่ยรอบเนี่ย ยังไง เสมอด้วยดึงเลยเป็นสีทองแล้วก็สคริปต์ทองแต่กิ่งไม้เทพนะเพราะว่าสะท้อนกลับไปได้ไงก็เป็น SR เปลี่ยนสีนะมาตัวแรกก็เป็น SR ไม่เปลี่ยนสีไงก็เป็นฟรีเซียไม่ได้เห็นหน้านาน SR ตัวต่อไปไม่ใช่เป็น R เป็นไซมอนผมว่า SR ต้องมีสักตัวหนึ่งอะเปลี่ยนสีมานี่แหละ นี่แหละคุณพ่อคุณ
โอเค
โกเทอร์ฮาโลวีนไงคือ SR rate มันก็ออกเยอะอยู่นะแต่มันไม่มีตัวคุณพ่อไงประเด็นตูมที่13มาครับ ตัวเกลือแล้วอัตราเนี่ยโอ้โห SR ออกอีกแล้วเป็นดาริอาลี่ไงเป็นดาริอาลี่ไงมาตูมที่14ไปครับขอหน่อยดีเพื่อน คือมันจะออกยากออกเย็นไปไหนอะเกม เน็ตมาเบิล เย้คืออยากให้ผมรีวิวป่ะถ้าอยากให้ผมรีวิวเนี่ยก็ออกมาใน600ตูมเดี๋ยวนี้บัตรเดี๋ยวนี้ค่ะนะกราบหน่อยค่ะ สคริปต์แดง ท้องฟ้ามืด <laughs> มันไม่ได้ช่วยอะไรกับตูเลยเนี่ย สคริปต์แดงเนี่ยท้องฟ้ามืดเนี่ย โดนต่อยด้วยอยากให้รีวิวก็ออกมาหน่อยจะหมดแล้วเนี่ยเพชรเนี่ย <laughs> เร็ว ตูมดิเอ้ยลอดเวนเอาหน่อยแปลงร่าง3ลอดเวนไง สะท้อนไป1 step แต่ว่าท้องฟ้ามืดตึบนะ ควงดาบเล่นด้วย เอาหน่อยมาหน่อยคุณพ่อเซลคุณพ่อเซลต้องมาดึงเลยเป็นสีทองไง แต่ว่าฟลูเคาต้านะฟลูเคาต้า ก็หน้าไม่เบสิกครับผม SSR ออก1ตัวนะ แล้วก็ SR นี่ออกเยอะไปไหนอะลุงทวีโก้น มาฮาวเซอร์นะ ตัวที่3ลุงเคนตัวที่4กุสตาฟโตตัวที่5ไม่เปลี่ยนสีจริงแหละเจลิโก้แล้วก็ตัวนี้เปล่า ตัวนี้หรือเปล่ามาโอ้
มึงต้องการอะไรจากกูอะ
ออกทุกตัวแล้วนี่ จันโดไงจันโอชาหรือเปล่าออกทุกตัวแล้วยกเว้นหน้าตู้เนี่ยเย้เอาหน่อยสคริปต์เลยนี่ ออกทุกตัวแล้วเนี่ยอาจารย์ดุษก็มาเนี่ยมาตูมต่อไปลืมตูมและตูมที่เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ <laughs> ตูมที่เท่าไหร่วะเนี่ย ตูมที่17แล้วแย้ คือแย้ต้องให้ผมแล้วล่ะตูมที่17เนี่ยมีเลข7มันต้องนำโชคพี่แล้ว โอ้เงียบกิ๊บเลย <laughs> ตูมที่17เงียบกิ๊บ สคริปต์นี่ครับจังหวะ โอ้โหแย่แล้วไงผมว่ามันส่งมาและอาการไม่ดีแล้ว <laughs> ตูมที่18มีหมู สคริปต์แดงเอาหน่อยดาบไม่ใช่ดาบลอสเวน ดาบเหล็กดาวตกแปลงร่าง3สะท้อนด้วยก็มาอย่าเพิ่งนับศพจานหมีถ้าเพชรผมหมดอย่าเพิ่งนับศพจานหมีมาเอาหน่อยดึงเลยมันสีลุงไง สีลุงลิง สีลุงลิงก็สะท้อนโชว์ไปดิ มาสองตัว มาสองตัวแน่นอนน่ะ เออมาสองตัว มีลุ้นยังมีลุ้นอยู่ ขอหน่อยเย้ <laughs> เย้ผมจะรีวิวเนี่ยคลิปหน้าของ7บาทจะรีวิวเนี่ยแย่เนี่ย คือต้องมาแล้วนะอยากได้ยอดวิวเปล่าอยากได้ยอดวิวต้องมาแล้วมาตัวแรกเอสนา เฮ้ยไอ้เหี้ยขอโทษนะขอโทษนะ <laughs> หยาบไปหยาบไปเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้เซ็นเซอร์ให้ โอ้โหนี่คือมาทั้งพี่ทั้งน้องเลยเนี่ยไหนตัวพ่อมาเนี่ยตัวพ่อมันหายไปไหนนี่เพื่อนยังไงไทซูเฮ้ยตัวพ่อหายเลย <laughs> เงียบกริบยาวเลยยังไงครับเอสนายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับกิลทันเดิล แล้วก็มา ต้องมาได้แล้วหรือเปล่าโอ้โห มากาเลตอีกแล้ว ไอ้แก๊งนางฟ้านี่คือมาเก่ง มาเก่งจัดแก๊งนางฟ้า โอ้ยกระบาลวะ จบละมิตรภาพมาตูมที่19จบเจ้าแน่นอนสคริปต์ ดูเกลือชัวร์วันนี้ทรงเกลือ ทรงเกลือแน่นอนตูมสุดท้าย ตูมสุดท้าย ใครที่คิดว่าพี่เกลือเนี่ยก็กระทืบไลค์เลยแต่คงไม่ได้กระทืบไลค์คลิปเนี่ยเพราะพี่ไม่เกลือไงน้องๆ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
การันตี600เพชร ไปมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไปฮะ มาทุกตัว ยกเว้นเอง อ่ะอีกสักตูมอีกสักตูมหนึ่งตูมสุดท้ายของจริงไงกิ่งไม้เทพสคริปต์แดงผมว่ามาแน่เกมมันหลอกให้ผมแบบได้เสี่ยวเล่นก่อนนะได้เสี่ยวเล่นก่อนให้ทุกคนได้เสี่ยวเล่นก่อนเพราะว่าตูมสุดท้ายนี่มาชัวร์ไม่โดนต่อยด้วยไงก็มีโอกาสไงก็ยิงมาดิครับปึ๊บดึงเลยเป็นสีทอง กิ่งไม้เทพรู้จักกิ่งไม้ เอาเป็นว่า ไปแล้ว